สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับบ่าวโคกแซคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้ได้ขนมจีนตีนไก่ตีนใหญ่ๆพี่น้องครับ นี่ครับ ตีนงามๆพี่น้อง ล้นถาดครับ ล้นถาดเด้อพี่น้องเด้อ มาครับ กินนำกัน มีตั๊กแตนทอดครับพี่น้อง พริกแห้งทอดๆกรอบๆพี่น้องครับ ได้ผักมาสวนงามๆพี่น้องเด้อครับเด้อ มาครับ มากินนำกันสุผู้สุคนครับ มา มาครับ เอาครับ บ่าวโคกแซก็บ่เว้าหลายคือเก่าพี่น้องนะ มาครับ ชื่นใจพี่น้อง ซดน้ำ ตีนไก่ตีนใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ยุ่ยขนาดเลยพี่น้อง คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับ อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ให้บ่าวโคกแซเด้อพี่น้องเด้อ มา มาครับ ซดน้ำโกกๆพี่น้อง เหลาผักใส่ครับ ได้ผักชีลาวมางามๆพี่น้อง
เส้นเหนียวเหนียว
เส้นข้าวปุ้นทั้งเหนียวทั้งนุ่มพี่น้องแซ่บขนาดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ครับมาครับ คำยังไงโจะๆพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้างๆเพิ่นขอคนละจานเพิ่นว่าพี่น้อง ตั๊กแตนทอดเผ็ดแท้เนาะพี่น้องครับ ซอยมาซอยกินครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าซอยกินคนละจานพี่น้อง เพิ่นย่านบ่อิ่มเพิ่นว่าครับ แซ่บขนาดพี่น้องนะ น้ำขนมจีนก็ได้ฝีมือคนนั่งข้างๆนี่แหละครับเฮ็ดให้กินเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายครับ
แม่ไม่กินเส้นนะ
อ๋อครับมื้อนี้แซ่บหลายครับพี่น้องครับโอ้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อครับแซ่บแฮงครับ เปิดจานเลยพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโคกกระแสก็ขอพอสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะอิ่มหนำสำราญกันครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ